ช่วงอิสลามคือระบอบการดำเนินชีวิต สนับสนุนโดย โรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดประทานสันติ ความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ห้าเดือนที่สิบสอง คือเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนสุดท้ายของฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ขณะนี้มุสลิมทั่วโลกที่ไปทำฮัจญ์กำลังพักแรมที่ทุ่งมีนา และในวันที่เก้าผู้แสวงบุญทั้งหมดก็จะไปรวมตัวกันที่ทุ่งอะรอฟะห์ จะมีขั้นตอนและมีภารกิจอะไรที่ทำกันบ้าง ขอเชิญติดตามชมได้จากสารคดีเรื่องวันอะรอฟะห์ได้เลยครับ
วันอะเราะฟะฮ์ เดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่สิบสองของปฏิทินอิสลาม เป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเป็นหลักการหนึ่งในห้าข้อของศาสนาอิสลาม ที่ใช้ให้มุสลิมไปประกอบพิธีฮัจญ์ณมหานครมักกะฮ์ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์เริ่มตั้งแต่วันที่แปดของเดือนซุลฮิจญะห์ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และเสร็จสิ้นในวันที่สิบสามของเดือนเดียวกัน ตรงกับวันอังคารที่ห้าเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้เวลาในการปฏิบัติเพียงห้าวันหรือหกวัน แต่ผลบุญหรือการตอบแทนสำหรับผู้ที่ได้รับคือ ฮัจญ์มับรูต แปลว่า ฮัจญ์ที่สมบูรณ์ และได้รับผลตอบแทนคือสวงสวรรค์ ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่า การไปเยี่ยมกาบะห์จากครั้งหนึ่ง ไปยังอีกครั้งหนึ่ง เป็นการชำระบาปที่ได้กระทำผิดในช่วงนั้น และฮัจญ์ที่มับรูตนั้น ไม่มีการตอบแทนใดๆ นอกจากสวรรค์เท่านั้น คำว่าอาราฟะห์ในภาษาอาหรับแปลว่า พบ และรู้จัก สาเหตุที่ทุ่งแห่งนี้มีคนเรียกว่าอาราฟะห์เพราะว่าเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานในอัลกุรอาน วันอาราฟะห์ไม่ได้สำคัญเฉพาะผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดได้สนับสนุนให้มุสลิมที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ให้ถือศีลอดในวันนี้ ท่านได้กล่าวว่า การถือศีลอดในวันอะเราะฟะฮ์ ฉันหวังผลบุญจากอัลลอฮ์เพื่อลบล้างบาปหนึ่งปีที่ผ่านมา และอีกหนึ่งปีหลังจากนั้น วันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์ตรงกับวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้แสวงบุญจะเดินทางออกไปรวมตัวกันที่ทุ่งอาราฟะห์ เรียกว่าการวูกูฟ คือการพักสงบที่ทุ่งอาราฟะห์ เริ่มจากช่วงบ่ายจนตะวันตกดิน ผู้ชายจะใส่ชุดอิหรอมเป็นผ้าสีขาวสองผืน ส่วนผู้หญิงจะแต่งตัวชุดปกติ และต้องปฏิบัติตามกฎทำฮัจญ์ตลอดจนเสร็จพิธี การไปวูกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการทำฮัจญ์ ใครที่ไม่ได้วูกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ถือว่าไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ดังนั้นความสำคัญของการทำฮัจญ์อยู่ที่วันอะเราะฟะฮ์ มุสลิมที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ทุกคนจะต้องไปวูกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ซึ่งการวูกุฟนี้ถือเป็นรูปภาพจำลองของวันที่มนุษย์ทุกคนรวมทั้งผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกฟื้นคืนชีพอีกครั้งและไปรวมตัวกันที่ทุ่งมะซัดเพื่อฟังคำตัดสินจากอัลลอฮ์ สภาพการรวมตัวกันของมุสลิมที่ทุ่งอาราฟะห์ ได้แสดงถึงการยอมจำนนตนต่อพระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวในเวลาเดียวกันวันเดียวกันและสถานที่เดียวกัน ด้วยกริยาท่าทางนอบน้อมถ่อมตนเช่นเดียวกัน ใส่เครื่องนุ่งห่มสีขาวแบบเดียวกันไม่มีใครเด่นกว่าใคร ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ไม่มีใครที่ประเสริฐกว่าใคร นอกจากด้วยลักษณะของการยำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่แตกต่างกัน มุสลิมที่ประเสริฐที่สุดณที่อัลลอฮ์ก็คือผู้ที่สำรวมตนและปฏิบัติคุณงามความดีบนโลกนี้เพื่อโลกหน้าและมีความยำเกรงต่อพระองค์ทุกขณะเวลา
ท่านผู้ชมครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันอีดิลอัฎฮาแล้วนะครับ การแสดงความดีใจ ความเบิกบานใจ การไปเยี่ยมญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติ และมิตรสหาย เพื่อเป็นการกระชับมิตรสัมพันธ์ฉันพี่น้อง เป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติ ส่วนการให้คำอวยพรในวันอีดซึ่งเป็นการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และคำกล่าวที่บรรดาอุลามะชอบใช้กันซาบิขอถือโอกาสอวยพรล่วงหน้าเลยนะครับ ตะกอบบัลลัลลอฮ์มินนาวะมินกุม ขอพระองค์ทรงโปรดตอบรับจากเราและจากท่าน เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ แล้วไปพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์